มาจ้า อืม อืม
องุ่นเด้อนี่แซ่บกว่าหมู่เด้
หวานหวานพี่น้องเอ้ย
กระดิ่นกระดอนไปแล้วพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อีหลามาแล้วจ้าอีหลามาแล้วจ้า
มาแล้วค่ะมาแล้ว
อยู่ในช่องเพลิดเพลินชาแนล
เพลิดเพลิน Channel สุดยอด
อีหลามาแล้วจ้าอีหลามาแล้วจ้าอีหลาพามากินแซ่บพวกเก้าจ้าพี่น้องจ้าเมื่อนี้อีหลาสิพามากินผลไม้จ้าพี่น้องจ้าผลไม้แซ่บๆจ้า
อาหารว่าง
เมื่อนี้สิพามากินอาหารว่างจ้าพี่น้องจ้า กินผลไม้หวานๆจ้าพี่น้องจ้ามาเติมความหวานในร่างกายจ้าพี่น้องจ้าก่อนอื่นก่อนจะไปเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามให้อีหลาด้วยจ้าเด้อกดไลค์ให้อีหลาจ้า
ติดตาม
กระทืบไลค์มาเลยจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็
ปับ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 
กดข้อกดคอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้อีหลาด้วยจ้าเด้อเพื่อพัฒนาช่องต่อไปจ้าพี่น้องจ้า มันมามาจ้าพี่น้องจ้า มาแซ่บกันเลยจ้า มามาจ้าอาจจะพามากินเมื่อนี้พามากินสาลี่จ้าพี่น้องจ้าแล้วก็ องุ่น เรียกว่าองุ่นอะไรนะ ลืมแล้ววันนี้ <laughs> พี่น้องคอยลืมองุ่นยังก่อ องุ่น เออองุ่นยังเนาะบ้านเนี่ยเขาคือลืมพี่น้อง <laughs> เฮ้ยลืมบอกพี่น้องเอ้ยองุ่นยังเนาะอ๋อองุ่นแดงไข่ป่าจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยพอสินึกออกเนาะโอ้ยสมองสมองพี่น้องเอ้ยไปบ้านละจ้าโอ้ยตายละตายละตายแล้ว
จู น
มามาจ้ะพี่น้องจ้ามาแซ่บกันเลยจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อมาจ้า เนี่ย อืม
กินเชอรี่ เชอรี่เชอรี่เชอรี่
สลีอย่างคะสาลี
อ้าวสาลีบ่
อีแม่โอ้ยว่าจะฮะจูนสมองไม่ใหญ่กับพี่บ้าพี่น้องเอ้ย
อ้าว
สาลีจ้ะพี่น้องเอ้ย อืม หวานจ้ะพี่น้องจ๋า
อืม
มาเติมความหวานให้ร่างกายจ้ะพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย
หวานเสมอเลยฉันน่ะนะ สวยกับฉันนี่แหละ หวานกับฉัน
มื้อยังหลายจ้ะพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย
อืม
อืม หวานหวานจ้ะพี่น้องเอ้ย มาจ้า อืม อืม
องุ่นเรื่องนี้แซ่บกว่าหมู่เด้
หวานหวานพี่น้องเอ้ย
กระดิ่นกระดอนไปแล้วพี่น้องจ๋า
หวานแห้งเลยพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาเด้อกรอบกรอบจ้า
อืม
เพิ่มน้ำตาลให้ร่างกายจ้ะพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่มีหยังหลายจ้ะบ่มีหยังหลาย พามากินหมากไม้พี่น้องเอ้ยมาเนี่ย
เป็นลิงเป็นคาง
แม่นจ้า อืม ไปให้ฮาปาร์ตี้สนุกสนานพี่น้องเอ้ย เว้าน้องหัวมวนกันจ้า อืม
อร่อย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย องุ่นค่ะ มาเด้อมาเด้อ
อืมเพิ่นหูอยู่องุ่น
อืม แซ่บ
<laughs>
คลิปนี้ก็จะออกตลกติ้งต้องติ้งต้องเลยพี่น้องเอ้ย อืม
อันใดแซ่บๆฉัน ฉันสิบ่ค่อยคุย ฉันสิฟ้าวกิน
แม่แล้วนะพี่น้องเนาะ
อีหลี ถ้าบ่แซ่บนี่ฉันสิชวนคุยตลอด
อืม อืมพี่นะจ๊ะพี่น้องเอ้ย อยากบออยากบอ
อยากกันมาเด้อค่ะเด้อ
อยากกันมาเด้ออาอาปากข่อยป้อนอาอาอาอีหลาป้อนจะอีหลาป้อนอ้าม อ้า
เพิ่นยังบ่ทันได้กัดเลยหนูออกมาแล้ว
ว เอ้าแม่นบ่
อืม
อีหลากินก้อนบ่จ้ะ อืม
เพิ่นกำลังจะอ้าปาก
อืม
หวานหวาน
แซ่บหลายจ้ะพี่น้องเอ้ย
ให้หวานบ่ของฟังเนี่ย
อืมอืมเรียบร้อยไปได้เมื่อไหร่
เอา ลูกน้อยๆนะแม่
บอ
โอ้ยกี่ทีเนาะ
อื
หน้าตาก็ดีกี่ทีกี่ที
ม เอาอีห่านี่ อุ้ยเบาเพราะๆพี่น้องจ๋า
ประจำ
อืม
คือกินเบิดเลย จะบอกให้เธอกินน้ำ
อืมพี่น้องอืม
ติดคอเด้อ
ไม่ติดตกจ้ะ มามาเลยจ้ะเด้อมามาจ้ะ บ่อย่าคนว่างอย่าพิษ
อืมบ่ซ้ำเลย
อืม สาลี่แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง
ฉันมากินอันนี้ ฉันว่ามันแสบ
แซ่บจ้ะ
ฉันว่ามักลูกลูกใหญ่เด้
องุ่นไข่ปลา องุ่นไร้เมล็ดจ้ะ
ลูก ลูกใหญ่บ่บ่มักเลย แซ่บ
เดินมาเด้อจ้า
แต่บางคนมันก็แสบอยู่ดอกเนาะ แต่เฮาว่ามันบ่แซ่บ มากินอันหยังตะเปาะตะแปะคือกับของ
อืม
โยนละอับ โยนละอับปากฮับ
บ่จ้ะ เล่นเลย
อืมโยนมันบ่เคยได้กินจักเทื่อ นี่ตกดินเบิด
อยากให้อีหลากินหยังคอมเมนต์มาเลยจ้ะเด้อ
อยากให้อีหลากินกบเพิ่นว่านั่นดิ
บ่ได้จ้ะให้อีหลากินกบอีหลาบ่กินจ้าอีหลากินบ่เป็น อีหลาบ่กินกบจ้ะพี่น้องจ้า
น่าคือกบก็กินกบบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ
อุ้ยผู้ใดหนักก็กบว่าบ่เบิ่งเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะโอ้คนสวย
ฉันอ่ำเด้อฉันอ่ำเด้อ
คนสวยป่านนี้อุ้ยอ้ำอึ้งบ่จ้า
อ่ำอึ้ง
หรืออ้ำอึ้งอ่างบ่
ฮ่าฮ่า เว้ย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พูดนะให้ ให้เกียรติฉันเนี่ยเด้อพูดนะให้เกียรติฉันนะ
เรานุ่มหัวมวนพี่น้องเอ้ย
ให้เกียรติอ้ำด้วย อ้ำอึ้ง
อ้ำอึ้งอ่าง เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
บัดฉันไปอยู่น้ำมันนะโทรหา
พาจ้ะ พาเจ้ามาหัวเราะพี่น้องเอ้ยคลิปนะ
คนบ่มีหมูกัด
พามาว่าน้องหัวมวน
อร่อยมาก
ทำให้ชีวิตแจ่มใสพี่น้องเอ้ยจะได้มีความสุข จะได้บ่เครียดจ้า
จักสิเขียนหยังเนาะ
แม่นจ้ะ
ชีวิตเนี่ย
เครียดอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินใส่แหละ
มาถึงหัวก่อนเลย
หวยก็บ่ถูก เงินก็บ่มีใส่พี่น้องเอ้ย
พูด
ว้ายอิ่มเลยพี่น้องเอ้ยเดินใส่ชุดเจ้าอีกแล้ว วูน่ะ
โอ้ยกะ
สิกระมกเข้าใจเลยเนาะโอ
กับห้าเส้นถาดผ้ลไม้นี่ละ
ยตายแล้วตายแล้ว
โย
ความสามารถพิเศษของข่อยพี่น้องเอ้ยสามารถเลยได้ติดต่อกันเด้อ
เอาเบิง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 
เบอร์ดอกกจิทะแซ่ที่เจ้าเบิ่งเด้อ มันจะ
สาธิตท่องจันทร์เลยเอา
มันอาจจะเป็นเรื่องน่าเกลียดหนึ่งนะเด้อจ้า จ้าใช่ไหมพี่น้องคอยเฮ็ดได้จ้าคอยคอยสามารถเฮ็ดได้อิ่มให้ได้ตลอดเวลาเลยเลยได้จ้า อาจจะเป็นเรื่องน่าเกลียดนิดนึงเลยได้จ้าพี่น้องเด้อแต่มันคือความสามารถของคอยจ้า
เป็นความสามารถของนาง
พี่น้องเอ้ยตลกตลกจ้าบ่เครียดจ้าพี่น้องจ้า เอาละจ้าอีลาสไปแล้วเด้อจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปเด้อ
คลิปคลิปหน้าเข้ามาพ้อกันไหมจ้า เอาล่ำลาด้วยองุ่นพวกนี้เราจ้าพี่น้องจ้า ลาไปแล้วเด้อจ้าเด้อคลิปหน้าเข้ามาพ้อกันไหมจ้า
ไปแล้ว
ฮักอีหลานแน่นอนขอให้ฮักอีหลานนานๆเด้อจ้า
นานๆเลย
ฮักสองสีพี่น้องนะเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ